สวัสดีครับ วันนี้จะสอนอักษรจีนที่เป็นสัตว์ต่อไป ตัวนี้ เฮ อู ฮู เสียงสอง หู ตัวนี้ เน อี ลี เสียงสองเหมือนกัน นี้ หูหลี ตัวนี้คือ ยี เวลาใส่วรรณยุกต์ก็ลบจุด ความหมายคือจิ้งจอก ตัวนี้อ่านว่า เก อู อา กวา เสียงหนึ่ง กวา โอเสียงเปลี่ยนไปจะไม่เหมือน หู เพราะฉะนั้น อักษรจีนที่ใช้ศูนย์หนึ่งบอกความหมายศูนย์หนึ่งบอกเสียง มันคือสำหรับคนจีนโบราณ แต่ปัจจุบันนี้บางอักษรออกเสียงเปลี่ยนไป ก็อย่าคิดว่าอักษรที่ใช้วิธีนี้สร้างทุกตัว ต้องออกเสียงเหมือนกับส่วนที่บอกเสียง ความหมายตัวนี้คือแดง มันเป็นคำราม อักษรก็เลยมีรูปร่างคล้ายสิ่งนั้น แต่อักษรปัจจุบันคง ดูไม่ออกแล้ว ตัวนี้ เน อี นี เสียงสาม หลี ออกเสียงคล้ายกัน ความหมายคือ ใน ดูการเขียน ตัวนี้ เก โอ โก เสียงสาม โก ความหมายคือหมา ตัวนี้อ่านว่า จี ยู จี เสียงสี่ จื้อ นี่ ทำไมอ่านว่ายูไม่อ่านว่าอูล่ะ เราได้อธิบายแล้ว จี ชี ซี อี ใช้กับ ยู ยูต้องลบสองจุด ทำไมต้องลบ ที่นี่ไม่อธิบายอีกแล้ว ความหมายตัวนี้คือ ประโยค ที่นี่ จื้อ อเสียงก็เปลี่ยนไป แต่ในสมัยโบราณ ตัวนี้ก็ออกเสียงว่าโก เกาหลี ในสมัยโบราณคนจีนเรียกว่า เกาหลี ก็ใช้ตัวนี้แหละ แต่ตอนนี้คนจีนเรียกเกาหลีว่า韩国ถ้าพูดเกาหลี คนจีนที่ไม่เคยเรียนประวัติศาสตร์ก็จะไม่รู้จัก ดูการเขียน ตัวนี้ เน อัง ลัง เสียงสง หนัง ความหมายคือ หมาป่า ข้างขวา เล อี อัง แลง เสียงสง แหลง โอเสียงคล้ายกัน ความหมายคือดี ดูการเขียน ที่นี่ต้องสังเกต ฝันเฉียนผัง ต้องวางข้างซ้าย อักษรที่ใช้ส่วนหนึ่งบความหมายส่วนหนึ่งบเสียงมาสร้าง ปกติส่วนที่บความหมายไว้ข้างซ้าย สอง บางอักษรก็มีฝันเฉียนผังแต่ความหมายไม่ใช่สัตว์ เช่น ชายความหมายคือไทยเตาแต่ตอนแรกความหมายก็เกี่ยวกับสัตว์นะแต่ภายหลังเปลี่ยนไป บางอักษรไม่มีฝันเฉียนผังแต่ความหมายเป็นสัตว์ เช่น หยี ความหมายคือปลา นี่เพราะว่าสัตว์บางส่วนก่อนสร้างอักษรจีนคนจีนโบราณก็รู้จักแล้ว ก็เลยวาดตามรูป สี่ อักษรที่ผู้เพี้ยนไป 我想จะไม่เหมือนส่วนที่โปเสียง เช่น ตัวนี้ 句我想จะไม่ใช่ 狗 จริงๆแล้วอักษรจีนสะท้อนถึงสภาพความเป็นอยู่ในเวลานั้น และระดับความรู้ความเข้าใจ ครั้งหน้าจะสอนอักษรจีนที่เป็นพืช ขอบคุณครับ